วันนี้แอดมินจะพามาชม 5 เรื่องที่แฟนพันธุ์แท้คนไม่ยอมคนเสกสรร อ.ขวัญเมือง ทุกคนต้องรู้ เสกสรร อ.ขวัญเมือง หรือที่ชาวต่างชาติเรียกขานฉายาตามที่ถูกเรียกในภาษาไทยว่า The Man Who Yield to No One หรือคนไม่ยอมคน ชื่อของเขากลายเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางในระดับสากลมากขึ้นทันที หลังเปิดตัวในศึกวันลุมพินี นัดปฐมฤกษ์เมื่อวันที่ 20 มกราคมที่ผ่านมา ด้วยสไตล์การชกที่ดึงดูดใจผู้ชมจนละสายตาไม่ได้ ทำให้บิ๊กบอสวัน ชาตรี ศิษย์ยอดธง อดใจไม่ไหว กดโบนัส 50,000 ดอลลาร์หรือราว 1.7 ล้านบาท ซึ่งคิดเป็น 5 เท่าของโบนัสที่จ่ายปกติในศึกวันลุมพินี ฉลองวันเกิดครบรอบ 34 ปี ซึ่งบังเอิญตรงกับวันแข่งขันพอดี กลายเป็นของขวัญก้อนโตที่คู่ควรสำหรับนักมวยอย่างเขา แต่กว่าจะก้าวขึ้นมามีทุกวันนี้เสกสรรต้องสั่งสมประสบการณ์และคุณงามความดีในวงการมวย จนเป็นที่ยอมรับทั้งกับนักมวยอาชีพเดียวกัน ไปจนถึงผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการที่ให้ความเอ็นดู และที่สำคัญที่สุดคือแฟนคลับที่อุ่นหนาฝาคั่ง และก่อนที่แฟนๆ จะได้รับชมเสกสรรขึ้นชกในศึกวันลุมพินี 22 ในวันศุกร์ที่ 23 มิถุนายนนี้ เราจะพาไปเปิด 5 เรื่องที่หลายคนอาจยังไม่รู้ แต่แฟนพันธุ์แท้คนไม่ยอมคนคู่ควรที่จะรู้ อันดับ 5 เด็กอ่อนแอโดนเพื่อนแกล้งที่โรงเรียนในวัยเด็กของเด็กชายวสันต์อิสลาม ไม่ใช่เด็กที่ชอบมวยไทยตั้งแต่แรก แต่เพราะการที่เจ้าตัวมักจะโดนเพื่อนที่โรงเรียนแกล้งจนร้องไห้เป็นประจำทำให้คุณพ่อตัดสินใจผันตัวเองเป็นครูมวยคนแรกให้ลูกชาย เด็กชายวสันต์หลงเสน่ห์มวยไทยเข้าอย่างจัง ภายหลังจึงถูกส่งเข้าค่ายมวยอย่างจริงจังในวัย 9 ปี อีก1 ปีให้หลังเด็กชายวสันต์ปรากฏตัวบนสังเวียน เก็บเกี่ยวประสบการณ์การเป็นนักมวยน้อยเดินสายต่อยมวยภูธรจนแก่กล้า และเข้ามาสร้างชื่อเสกสรร อ.ขวัญเมืองในเมืองหลวง อันดับ 4 นักมวยเมืองกรุงเสกสรรเดินทางจากนครศรีธรรมราชบ้านเกิด สู่สังกัดส.สมหมาย ด้วยสไตล์การชกที่ไม่กลัวเจ็บทำให้เสกสรรได้รับฉายาจากบรรดาแฟนมวยว่าคนไม่ยอมคน และเคยถูกสื่อมวยไทยหลายสำนักยกให้เป็นฝันร้ายของคู่ชกอีกด้วย อันดับ 3 เป็นขวัญใจมหาชน เพราะความอ่อนน้อมถ่อมตน หลังจากสั่งสมชื่อเสียงจนโด่งดังเป็นมวยระดับแม่เหล็กนานหลายปี แต่เสกสรรกลับไม่เคยทิ้งความเป็นตัวเอง นั่นก็คือความอ่อนน้อมถ่อมตนพูดจาสุภาพ และให้เกียรติคู่ต่อสู้เสมอ จนทำให้เป็นที่รักของแฟนหมัดมวย และเป็นไอดอลของนักมวยรุ่นน้องมากมาย ส่วนในมุมของหัวหน้าครอบครัว เสกสรรแต่งงานแล้วและมีลูก2 คน เขาเป็นคนรักครอบครัว เป็นทั้งสามีที่ดี และพ่อที่น่ารัก เขามักจะโพสต์รูปครอบครัวอยู่บ่อยๆ ในโซเชียลมีเดียส่วนโบนัสที่ได้รับจากศึกวันลุมพินีนัดแรกเสกสรรประกาศทันทีว่าจะเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้กับลูกสาวและลูกชาย อันดับที่ 2 สวมเสื้อกั๊กธงชาติไทย และธงชาติมาเลเซีย หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเสกสรรถึงสวมเสื้อกั๊กที่แสดงสัญลักษณ์ธงชาติไทย ซึ่งเป็นชาติบ้านเกิดของตนเอง และยังมีธงชาติมาเลเซียอยู่คนละมุมของหน้าอก โดยเจ้าตัวเปิดเผยว่าความสำเร็จที่ได้มาเพราะส่วนหนึ่งมีทีมงานที่มาเลเซียให้การสนับสนุนเรื่องการซ้อมโภชนาการและเสื้อผ้า จึงต้องการแสดงความขอบคุณโดยการนำธงชาติมาเลเซียมาปักไว้ที่หน้าอกอีกฝั่งหนึ่ง อันดับที่ 1 บูมวยมา 20 ปี แต่ชกนวมซีออนครั้งแรก แม้จะมีประสบการณ์มาอย่างโชกโชนในวงการมวยไทยกว่า 20 ปี แต่ในศึกวันลุมพินีณปฐมฤกษ์เสกสรรยอมรับว่านี่คือครั้งแรกในชีวิตนักมวยที่ได้สวมนวม4 ออนซ์เปิดนิ้วเป็นครั้งแรก โดยหลังจบการแข่งขันเจ้าตัวยอมรับว่ารู้สึกตื่นเต้นมาก แต่ก็สามารถใช้ประสบการณ์เก็บชัยชนะมาได้อย่างน่าประทับใจ และในศึกวันลุมพินี 22 เสกสรรก็มีคิวขึ้นชกกับนาธานเบนดอน นักชกผู้ว่องไวจากสหราชอาณาจักรวัย 30 ปี ในวันศุกร์ที่ 23 มิถุนายนนี้ สุดท้ายนี้แอดมินขอพี่ๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเพื่อคนรักมวยต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ